และแล้ววันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วที่จะทำ React Krista and RJing Piano and I อ่ะ เชื่อเลยว่า Reaction นี้จะได้ออกก่อน Reaction ของ chuangasia อี พี ห้า ขึ้นไป มีการพูดสิ่งนี้ตลอดแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครรับรู้สักที เพราะว่าไม่ได้ on สักที คือบางคนอาจจะเคยดู Reaction chuangasia ของวิวอยู่บ้าง ใช่ไหมคะ ก็คือที่ลงไปให้เห็นอะคือมี อี พี หนึ่ง สอง สาม สิ้นสุดอยู่ที่ สาม อี พี สี่ วิวไม่ได้ทำ อี พี ห้า อี พี หก อี พี เจ็ด ตัดเสร็จลงไปแล้ว ยังไม่ปลดบล็อกให้สักที อี พี ห้า ตัดเสร็จลงไป อ่ะส่งเมลไปขออนุญาต ยังไม่ได้ปลด อ่ะจนตัด อี พี หก เสร็จลง ส่งอีเมลไป พ่วงทั้ง อี พี ห้า อี พี หก เลย เงียบ ก็เหมือนแบบตอนนั้นก็นอยๆแล้ว ก็แบบ อืม ไม่ไม่มีไม่มีอารมณ์จะตัด อี พี เจ็ด ต่อแล้ว เพราะแบบเหมือนกับว่าตัด อี พี หนึ่งอ่ะ การตัดคลิปประเภทเนี้ยเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยที่สุดใช้พลังงานเยอะมากที่สุดแล้วแบบใช้แบบทุกๆอย่างเยอะมากที่สุดเลย ก็เลยแบบว่า <sighs> พักก่อนดีไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ก็อ่ะเอาวะ เรา react ไปจนแบบแปดเก้าสิบแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ ก็เอาตัด อี พี เจ็ด ลงส่งเมลพ่วงไป ห้าหกเจ็ด พ่วงไป จนถึงตอนนี้ก็ยังเงียบ ก็แบบไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะมีโอกาสได้ปลดบล็อกอีกไหม ไม่รู้จริงๆ พยายามส่งเมลไปแล้ว แต่ก็ยังยังไม่ได้รับการปลดคลิป จนมีคนถามมาว่าไม่ทำแล้วเหรอคะ คือ ตั้งแต่เริ่มรายการจนจบรายการมี อี พี เดียวที่ไม่ได้ทำคือ อี พี สี่ ค่ะ ตัดลงไปแล้วถึง เจ็ด ตอนนี้ แปด เก้า สิบ ก็คือหมดกำลังใจในการทำก็เลย อยากรอให้ ห้า หก เจ็ด มัน ลงให้ได้ก่อนเถอะอะไรแบบเนี้ย แต่เชื่อว่าอันเนี้ยจะลงได้ก่อนแน่นอน คือดีใจมากๆ หลายๆคนคงไม่รู้หรอกว่าแบบเราแบบว่ารักอาจิงขนาดไหน รัก Krista ขนาดไหน เพราะว่าคลิปเราไม่ได้ลง เชอไม่เป็นไร แต่เราดีใจมากๆที่เราได้ดูคลิปนี้ ยังไม่ได้ดูแต่เราเชื่อว่ามันจะ fulfill อะไรเราได้เหมือนเดิม เพราะว่านักร้องที่ชื่อ Krista กับอาจิง มักจะ fulfill ความรู้สึกให้เราทุกครั้งที่ได้ฟังได้ยินเสียงเขาร้องเพลง ฉันรักอาจิงมากจริงนะ ฉันร้องไห้กับชีแทบจะตลอดเวลาจริงๆ มาจ้ะ เดี๋ยวจะวูมะป่านนี้คงได้กินซูชิด้วยกันแล้วนะ Krista จริง
Mm. With the love
อุ้ยรองเท้าน่ารัก
of my life, she's got glitter for skin, a radiant beam in the blind,
ช่วงนี้ก็ยัง ติดเพลงนี้อยู่เลยอะตั้งแต่เขาร้องกันตั้งแต่แบบ อี พี แรก อี พี สองอะนะ
angel of light. With the love of my life, she's got glitter for skin, a glorious look in her eyes. I don't need no light to see you shine in your goldenhour. You slow down time in your golden heart. Ooh.
เสียงก็เพราะเปียโนก็เพราะ
Ooh. Oh.
เลิศมา
เย้
ก
ขอเสียงต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ Krista ครับ เย้
สวัสดีค่ะ Hello everyone.
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เป็น Special อี พี ของ Piano and I มาก เพราะว่าหลายๆคนคงติดตาม Piano and I มาตั้งแต่แรก ได้เห็นการเติบโตของ Piano and I และได้เห็นการเติบโตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเช่นเดียวกันตั้งแต่วันแรกที่กูเห็นเขาก็คือ Krista วันนี้เขาเขาโตขึ้นมาแล้ว แล้วเขาเพิ่งจบจากรายการช่วงมา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ Krista มาเล่าให้ฟังหน่อย
Wow, it was a super new experience for me because actually I've never danced before.
Yeah.
I only see myself kind of as like a solo artist before. So I think it was a very good experience for me. I went out of my comfort zone a lot, and I think I got to know myself a lot better, what I like to do, what I don't like to do. So I really don't regret the experience, and it was really, really fun. So,
ว้าว พูดเก่งขึ้นด้วยครับ นี่เห็นไหม
จริง
ดู
yay!
จริง
จากคำถามแรกก็รู้แล้ว ถ้าคุณย้อนกลับไปดู
Oh,
นี่พูดเก่ง นอกจาก นอกจาก
สามเดือนโตขึ้นไวมากลูกเอ้ย
นอกจาก besides your dancing skill, you also, I think you're more
<laughs> yeah, confident.
smooth, yeah, and, and like confident when you speak, when you sing, when you stand.
Yeah. Mm.
หลายๆคนที่ติดตามช่วงเนี่ยก็จะเห็นว่า โอ้ น้องไปประกวด คือมันเป็นรายการการประกวดของ
น้องต้องได้เฉิดฉายแน่นอน
Idol group, girl group ใช่ค่ะ
Idol Group ใช่ไหมครับ เป็นไงบ้าง เพราะว่าเราก็ต้องฝึกเต้น ฝึกร้องและการอยู่กับเพื่อนๆหลายๆคน
Performance.
หนูรู้สึกว่า like my perspective opened up a lot.
อือฮึ
It's like a completely different world from what I was in.
And I was surrounded by so many talented girls, and
Yeah.
I think it was like, it was really an incredible experience for me because like it's such an honor to just be with all these talented girls, and
ครับผม
it really inspired me, and I think that got a lot more confident, and I think that I'm really, really happy that I went to the show.
Yeah. And the most important thing is that you found yourself,
Yeah, I definitely found myself from the show.
which is
A solo artist!
<laughs>
เอ้ย
<laughs>
คืออยากแล้วก็ชอบร้องเพลง
yes I think so
ใช่ค่ะ Singing is like
ยูน่าจะ เป็น
my number one passion, my love,
เว นั้นได้อย่างดี
and I want to sing as many songs as I can for
Yeah.
everyone.
But you can dance from time to time.
From time to time.
Yes.
Very, very time to time.
<laughs> การที่เข้าไปอยู่ในแบบเป็น idol group ผมเห็นเขาว่าเป็นรายการที่แบบคนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้เราได้เจอเพื่อนแล้วเราสนิทกับใครที่สุด
Ooh. So ในรายการช่วง like again, I was surrounded by so many talented people, and within those talented people, I made one of the best lifelong friendships. So today I'm with a super, super special person who has a super, super special place in my heart, which is my mother,
<laughs>
RJing!
เดี๋ยวปรบมืออาจริงเลยครับ
อาจิงชิม
อ่าเอาใช้มาเดี๋ยวกันครับผมสวัสดีครับอาจริงครับ
เพิ่งเห็น เก้าอี้เป็นโนพี่โต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมเรียกคริสตาเรียกว่า
<laughs>
แม่ครับ
นี่เป็นอาม่านะคะรีวิวชิม
คือเหมือนพออยู่ในรายการแล้วเราก็แบบ ต้องผ่านอะไรด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบช่วยเหลือกันแล้วคือหนูโตกว่า
อืม
Krista อะไรเงี้ยแล้วพวกเราก็เหมือนแบบดูแลกันบางทีก็เหมือนเป็นครอบครัวไปเลยอะค่ะก็เลยแบบ
อืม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 
สนิทกันมากๆจนเหมือนแม่ลูกค่ะ
ถ้าเขาเรียกว่าเป็นแม่ลูกกันผมคงเป็นอากงอ่ะ แน่นอน แน่นอนอ่ะ พี่ว่าจากแรกอ่ะ การอยู่ในรายการแบบที่เป็น survival อย่างเงี้ย แน่นอนว่า pressure มันเยอะ มันต้องช่วย support กันยังไงบ้างครับ
เหมือนประสบการณ์เรามันคล้ายๆกันในหลายๆเรื่องอะค่ะแบบพอมันอยู่ด้วยกันแล้วเราก็เจอเหตุการณ์ที่มันแบบต้องผ่านไปด้วยกันนะคะเราก็จะรู้ว่าแบบเราคิดอะไรกันอยู่เราเข้าใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แค่แชร์ความคิดกันแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็พอรู้ว่ามีเพื่อนอยู่ข้างๆก็รู้สึกว่ามันอุ่นใจมากขึ้น
อ่า
รู้สึกว่ามันผ่านไปง่ายมากขึ้นค่ะ
นี่ครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นเป็นวันที่สำหรับพี่นะ พี่คิดว่ามันคือมันคือ graduation นั่นแหละ มันก็เหมือนกับเราเราเรียน high school นะ ก็จะชัดเจนว่า which way อยากจะไปทางไหน อยากจะเรียนอะไร อยากจะไปเป็นอะไรอะไรเงี้ย แต่มันก็ but high school memories are always have a very special place in your heart in our heart ทุกคนเลย เพื่อนที่เราเรียนมาด้วยกันเราจะจำได้ใช่วันนี้ก็เลยอยากจะเชิญมาด้วยกัน เพราะว่าอยากให้แฟนๆที่เขา support ไม่ว่าจะเป็น Krista และ RJing แล้วก็น้องๆทุกคนน่ะ ไม่ว่าเขาจะเดบิวต์ที่ไหนก็ตาม ตามมาให้กำลังใจและตาม support เขาเพราะว่าเราเห็นเด็กเหล่านี้มาตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มต้นถูกไหมครับ วันนี้ร้องเพลงนี้ได้ไหมครับ เพราะว่ามีคนส่งคลิปนี้มาให้เต็ม TikTok เลยให้พี่ดู เพลงที่ชื่อว่าอะไรเลขห้าเลขห้าสักอย่าง
Push number five.
Four Q in input method.
อื
So long นะ
ม so long
Special version RJing กับ Krista ครับ
I say, baby, you can take me out tonight. I'll be the first one down to ride. Ooh, 你知道我是这样 only to you.
I say, baby, please be my light tonight. I say, baby, please be my friend for life. Please by my side.
And we will I, oh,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  I. And we will I, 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 I. So we will I, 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 I.
We were I, alright, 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 alright. You were I, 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 I. So we were I, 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 I.
ถูกต้องที่สุด สิ่งที่ถูกต้องที่สุด อ่า
อยากให้พูดอะไรแสดงความยินดีแล้วก็อยากให้กำลังใจคนที่เดบิวต์เก้าคนใช่ไหมครับ เพื่อนๆเราเป็นไงบ้าง
Krista ก็อยากจะบอกว่า like everyone who debut is so talented and so unique in their own way, and me and RJing are gonna be their number one fan club. Yes. Fighting! So I'm so excited to hear like their new songs, and we're definitely going to be their F Cs.
Hey, there's I heard a song อะไรอะไร some summer dream some something some อะไรร้องไงนะครับ
Somebody
RJing, I think you need to dance to Summer Dream.
somebody
Yeah.
ร้องไงนะครับ Summer Dream
It's time to go. You wanna wanna waiting for.
There's a song I heard ก็คือเพลง Summer Dream ที่เขาเต้นกันใช่ไหมครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไม่พอเดี๋ยวเวลาไม่พอ เดี๋ยวใครอยากฟังให้คอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยมาร้องกันใหม่ อ่าคราวหลังครับผม แล้วตอนนี้plan ต่อไปเป็นยังไงบ้างอยากทำอะไรต่อ แล้วก็อยู่ที่ไหนแฟนๆติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้นะคะ แฟนๆ ก็ติดตามอาจิงได้ใน ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook นะคะอาจิง underscore จิรนันท์ค่ะภาษาอังกฤษค่ะ ก็พยายามจะพัฒนาตัวเองต่อ แล้วก็จะทำแผนต่อไปเรื่อยๆค่ะ หวังว่าทุกๆ คนจะคอยติดตามคอย support อาจิงนะคะ ก็ช่วยรอกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สามารถติดตาม Krista ในช่อง YouTube Krista Shim Instagram Shim Krista and TikTok Krista Shim ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้สังกัดที่อาเจงอยู่อยู่ที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ G จี เอ็ม Music ค่ะ
อ
อ่า
ก็
ืม
ติดต่อได้ค่ะ ดูทางโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ทาง
ครับผม
Instagram ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์ของผู้จัดการอยู่ค่ะ
โอเคคริสตามี plan อะไรต่อคะ
ถือว่าดี
Well, um, I really love to sing and I want to continue singing as much as I can in the future. So, mm, I will definitely be singing some songs
Yes.
in the future. So I hope you guys get ready for that. ถ้าอยากจะฟังอัลบั้มของ Krista หรือว่า new covers or songs or anything ถ้าอยากจะฟังเร็วๆนี้ก็ฝากตามพี่โตด้วยนะคะ
เฮ้ย
ครับผม ครับ
เฮ้ย
เหมือนเรามาฝากงาน แล้วก็ฝากผมฝากผลงานผมด้วยยังไงก็ไม่รู้
<laughs>
แต่เราจะได้ฟังแน่นอนครับ เพราะว่าจริงๆตั้งใจจะทำอัลบั้มกับ Krista อยู่แล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาโตขึ้นมากจากจากจากการที่เขาไปประกวด แล้วก็ทุกๆ ปีเราเห็นการเติบโต แล้วผมคิดว่าเราเห็น Krista มาตั้งแต่แรก เราก็ติดตามเขาตั้งแต่เขาเป็นเด็ก แล้วตอนนี้เขาโตขึ้นมาเรื่อยๆ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงเหมือนเป็นผมอะเหมือนเป็น one of your parents อื้อหือพูดซะมีอายุเลย คล้ายๆอย่างนั้นแหละ เออ แต่เราก็เราก็เป็นคนที่คอยเชียร์ตลอด ฉะนั้นเนี่ย both of you คือไม่ว่าผลข้างหน้าจะเป็นไง if ถ้า you ไม่ได้ ถ้า you if you don't give up วันหนึ่งอะ it's all about time ฉะนั้น good luck to you both แล้วก็ฝากติดตามเขาทั้งคู่ด้วย เพลงสุดท้ายในวันนี้ที่เขาเลือกมาทำไมต้องเพลงนี้ครับ
ถ้าพูดจากใจเลยก็คือตลอดเวลาที่หนูอยู่กับ Krista คือหนูนึกภาพไม่ออกถ้าหนูอยู่ในรายการโดยที่ไม่มี Krista เลยค่ะ
อืม
รู้สึกว่าการที่มีเขาอยู่ในรายการมันสำคัญมากมาก
อืม
Krista ก็เลือกเพลง um, Stay because um, even though the show is over and we might not see each other every day for four months, I want RJing to stay with me and I want to stay with her throughout her journey when she becomes successful, super famous in the future. And I really want to be with you every step of that way in that journey. So that's why I chose Stay.
All along it was a fever, a cold sweat, hot-headed believer. I threw my hands in the air, said, show me something.
You said if you dare, come a little closer.
Round and around and around and around we go.
ไม่ค่อยได้ยินช่องเสียงนี้ของอาจิง
Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move.
It makes me feel like I can't live without you, and it takes me all the way. I want you to stay.
It's not much of a life you're living. It's not just something you take, it's given.
Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know.
Not really sure
How to feel about it. Something in the way you move
makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay.
Ooh, the reason I hold on.
Ooh, 'cause I need this whole gone.
It's funny you're the broken one, but I'm the only one who needed saving.
'Cause when you never see the light, it's hard to know which one of us is caving.
Not really sure how to feel about it. Something in the way you move, it makes me feel like I can't live without you. And it takes me all the way. I want you to stay.
I want you to stay. I want you to stay.
จะมันเข้าได้เข้ากันได้มากขนาดนี้อะ
เหมือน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 พาลูกมาเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเวลาเรียนจบกันก็ไม่รู้ Piano and I วันนี้นะครับต้องขอบคุณระบบอัดเสียงของเรานะครับ Piano จากยามาฮ่าครับไมค์ชัวจากมหาจักรและเครื่องเสียง โบสจากอัศวะโสพลครับ
ไวมากเลยอ่ะ กดไลค์ตรงไหนนะ อ๋ออยู่นี่ ตราบใดที่เขายังมีเส้นทางเดียวกัน ถึงแม้ว่าอาจจะต้องเดินอยู่กันคนละเส้น แต่ว่าเขาจะต้องกลับมาพบเจอกันในสายสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนความสนิทกันของพี่น้อง แล้วก็ของเส้นทางดนตรีเขาต้องกลับมาพบเจอกันอีกแน่นอน โทนเสียงที่เขาเพลงเพลงที่สอง number five จำชื่อ จำชื่อเต็มไม่ได้ ที่แรกอะคิดว่าน้ำเสียงที่ Krista ร้องอะคือโทนเสียง Krista จะเป็นแบบทุ้มๆหน่อยจะแบบ จะดูแบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็วิวอะเคยได้ยินในรายการอย่างเงี้ย ก็อาจริงจะเป็นโทนแบบใสๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ย จะเป็น head voice อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เวลาประสานเสียงกันหรือว่าร้องคู่กันอะมันจะเข้ากันไหม แก โคตรเข้า มันโคตรเข้า Oh my gosh วิวไม่รู้ว่าเขาซ้อมเพลงคู่ด้วยกันมากี่รอบ แต่ว่าอย่างเพลงสุดท้ายอะค่ะ Stay คือ คือมันมองหน้ามองตาไม่ต้องรู้ใจ คือบางบางช่วงอะไม่ได้มองหน้ากันไม่ได้มองหน้ากันด้วยซ้ำอะแต่ว่า มันแบบมันการมันเป็นการส่งประสานอะไรใดๆก็ตามทีที่มันแบบลงล็อก พอดี พอดิบพอดี ไม่ว่าจะจังหวะช่องเสียง มันไม่เกิน มันไม่ล้น แต่มันพอดี มันกลมกล่อม มันแบบ <gasps> นี่แหละนักร้องตัวจริง คือวิวก็พอรู้ว่า Krista เคย อ่า นอกจากรายการชั่วก็คือได้ไปแข่งรายการอื่นมาอีกใช่ไหมล่ะคะ ก่อนหน้านี้ ซึ่งจนวันเนี้ยเอาตรงนะคะว่าวิวอ่ะเหมือนเห็นภาพ Krista แบบไม่ได้อยู่ ไม่ได้เป็นนักร้องประเทศไทยด้วยซ้ำอ่ะ คือวิวอยากเห็นเขาเป็นแบบ international singer ด้วยซ้ำอ่ะ วิวเห็นภาพนั้นเลยด้วยซ้ำอ่ะ จริงๆนะคะ คือ ตอนที่วิวรู้จัก Krista แรกๆ ก็คือจากรายการช่วง อี พี หนึ่ง ถูกไหมคะ จนมาถึง อี พี สุดท้ายอะวิวกลับรู้สึกว่าก็หน้า Krista ก็เป็นหน้าอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วอะจาก อี พี แรกมาจน อี พี สุดท้ายอะเขามั่นใจขึ้นมากๆ เขาปล่อยพลังงานอะไรออกมา เยอะมากๆแบบด้วยความมั่นใจอะค่ะ แต่ด้วยความที่หน้าอาจจะดูเหมือนแบบสายตาอาจจะดูเหมือนเป็นคนไม่มั่นใจแต่จริงๆแล้วอะเขามั่นใจมากขึ้นมากแล้วนะ ในตาคือมันมั่นใจแล้ว แต่นี่คือแค่ผ่านเวลามาแบบ สามสี่ เดือนเองด้วยซ้ำอะยังมาได้ขนาดนี้แล้ว Krista ในวัย สิบหก ใช่ไหมคะ Krista ในวัย สิบหก ยังได้ขนาดนี้อะแต่ในวันที่ Krista โตขึ้นไปพร้อมๆกับโลกใบเนี้ย เขาจะแบบยิ่งเก่งมากขึ้นขนาดไหนอะคือในศักยภาพการ คือวิวเชื่อว่า Krista ไปได้แล้วไปถึง มากกว่าแค่อุตสาหกรรมวงการเพลงไทยอะคือเห็นคำว่า solo artist ได้ชัดมากจริงๆนะจาก Krista ค่ะ ส่วนอาจิงวิวยังไม่แน่ใจว่าแบบเขาจะแบบมีความชอบในด้านแบบว่า การเป็นโซโล่ไหมหรือว่าแบบว่าอยากอยู่ทำงานร่วมกับคนอื่น on stage ด้วยอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าภาพที่วิวมองเห็นอะวิวรู้สึกว่าอาจิงเป็นได้ทั้งโซโล่แล้วก็กลุ่มด้วย เรารู้ว่าอาจิงเล่นเสียงสูงได้สูงค่อนข้างมาก ad-lib สวยมาก แต่วันนี้แต่วันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือ range เสียงต่ำของอาจิงก็ต่ำมาก range เสียงต่ำของอาจิงก็ทำได้ดีมาก คือพอลงเสียงต่ำอย่างผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่คนนะคะว่าช่องเสียงเขาจะแบบสามารถลงต่ำได้ขนาดไหนแต่ว่าการที่ลงเสียงต่ำแล้วแบบว่ามันออกมาเพราะคืออย่าง Krista วิว่าเขา born to be โทนเสียงนี้อยู่แล้ว แต่อาจิงเหมือนเราอะเพิ่งเคยได้ยิน มันก็ stable มากๆ มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ต่ำแล้วมันจมหายลงไป คือบางทีพอร้องเสียงต่ำมันอาจจะต้องแบบทำเสียงให้มันเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามัน วิวว่า skill การร้องเพลงของอาจิง เขาสามารถพัฒนาไปได้อีก แต่ว่าเท่าที่มีนะตอนเนี้ยมันโหมันหยิบใช้ได้แบบเหลือเฟือเลยอะที่เขามีอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วช่วงนี้วิวรู้สึกว่า จี เอ็ม เอ็ม Music มีเด็กอยู่เยอะหมายถึงว่าเหมือนเขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าเมื่อก่อนวิวไม่แน่ใจว่าเขาเขาเน้นคำนี้ไหม แต่ว่าพักหลังๆอะวิวรู้สึกว่าอย่างแบบว่า Genius ค่าย Genius ที่มี Perseus อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ R White Fox ที่มี Alala อะไรแบบเนี้ย เขาก็อยู่ in อยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม Music อะไรแบบนี้ ซึ่ง เด็กทั้งหมดตรงเนี้ยคือเขาฟูมฟัก แล้วปล่อยออกมาได้แบบคุณภาพมากๆ เป็นเด็กที่แบบคุณภาพอัดแน่นในการเป็นศิลปินมากๆเหมือนกัน ก็ยังไงก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เฝ้ารอติดตามผลงานของทาง Krista และก็ RJing ต่อไปแล้วกันนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปเต็มๆ เดี๋ยววิวแปะคลิปของ Piano and I อี พี นี้ไว้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝาก support วิวด้วยละกันนะคะ ถ้าสมมติว่าใครแบบว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้วิวด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของวิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ